ทางเราเนี่ยก็จะให้ทนายความที่สำนักงานเนี่ยดำเนินการฟ้องกลับกับนายไชยพวยในข้อหาฟ้องเท็จ จึงแจ้งมาเพื่อให้ประชาชนนั้นรับทราบโดยทั่วกันนะครับ
ขอแจ้งความหน่อยครับคุณตำรวจ
แล้วคุณเนี่ยจะมาแจ้งความเรื่องอะไรล่ะ
ผมขอแจ้งความดำเนินคดีกับทนวยคนหนึ่งครับคุณตำรวจข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ถ้าอย่างนั้นน่ะผมก็จะลงบันทึกประจำวันไว้ให้ก่อนนะคุณก็เล่าเหตุการณ์มาว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
อ้าวแล้วคุณเนี่ยเป็นใครเนี่ย
ป้าก็เป็นเมียของไชยพวยนี่แหละค่ะก็ตามกันมาแจ้งความด้วยกันนี่แหละ
โอเคงั้นก็เล่าเหตุการณ์มาว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงจะได้ลงบันทึกประจำวันเนี่ยให้มันเสร็จๆไป
ก็วันนั้นน่ะผมได้เปิดดูคลิปที่ทนวยคนเนี้ยมันได้พูดถึงผมกับเมียแบบเสียหายๆแล้วก็พูดใส่ร้ายผมกับเมีย ผมเองเนี่ยก็รอนะรอให้มันเนี่ยมาขอโทษผมกับเมียรออยู่2 วันน่ะมันก็ไม่มาขอโทษและก็ไม่ยอมติดต่อกลับมา เพราะเหตุเนี้ยผมกับเมียเนี่ยเลยต้องมาแจ้งความทนวยคนนั้นข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานี่ไง ใช่ถ้ามีการมาขอโทษพวกเราอะนะเรื่องนี้มันก็จะจบไม่ต้องมาแจ้งความดำเนินคดีกันแบบนี้ ก็พวกเราเนี่ยเพิ่งจะเคยมีคดีเป็นครั้งแรกนี่แหละแต่ทนวยคนนี้มันคงอยากจะให้พวกเราเนี่ยมีคดีเยอะๆเหมือนมันละมั้ง ก็ดูสิขนาดทนวยคนนั้นน่ะมีคดีติดตัวนี่ตั้งเยอะแยะมันยังเดินลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้เลย หรือว่าทนวยคนนั้นน่ะไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่อาจจะเกิดมาจากท่อน้ำทิ้งก็ได้มันถึงไม่มีความรู้สึกในเรื่องแบบนี้ การที่ทนวยคนนั้นน่ะออกมาทำลายครอบครัวของคนอื่นเขาเนี่ยมันดูแย่มากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าคนที่มีพ่อมีแม่เนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนพวกเราทั้งสองคนนี่แหละ พอพอนางเถิกมึงเนี่ยพูดมากเกินไปแล้วไม่ปล่อยให้ผัวเนี่ยพูดบ้างเลยนะ แหมก็มันกำลังติดลมนี่นาพวยศักดิ์ก็
พวกมึงทั้งสองตัวเนี่ยนะหยุดเถียงกันก่อนได้ไหม สรุปแล้วเนี่ยมึงทั้งสองตัวเนี่ยจะมาแจ้งความหรือว่าจะมาระบายความในใจกันแน่วะ
ก็พวกเราเนี่ยตั้งใจจะมาแจ้งความนะครับคุณตำรวจ
ถ้าอย่างนั้นก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะว่ามีทนวยคนหนึ่งเนี่ยเขาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโอเคไหม
ก็โอเคนะครับ คุณตำรวจ แล้วแบบเนี้ยเรื่องเนี่ยจะไปถึงศาลเมื่อไหร่ล่ะครับ
มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของศาลนะผมเองเนี่ยก็ตอบมึงไม่ได้เหมือนกัน
แล้วคุณตำรวจเนี่ยพอจะรู้ไหมว่าศาลท่านเนี่ยจะตัดสินลงโทษทนวยคนเนี้ยเมื่อไหร่
ก็บอกว่าไม่รู้ไง มันอยู่ที่กระบวนการของศาล มึงก็ไปตามที่ศาลเอาเองแล้วกัน
นี่เสร็จหรือยังอ่ะ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะเราก็รีบกลับกันเถอะพวยศักดิ์ ก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตเนี่ยเราทั้งสองคนจะเป็นยังไง แต่พวกเราน่ะก็ยังต้องสู้กันต่อไป ใช่ พวกเราน่ะจะไม่ยอมตกเป็นแพะ แล้วก็มีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตหรอก ถ้าสิ่งต่างๆที่มันไม่เคลียร์น่ะพวกเราก็จะต่อสู้ต่อไป พวกเราน่ะมั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราอยู่แล้ว สุดยอดมากเลยพวยศักดิ์สู้ๆ
วันนี้ผมก็จะออกมาแถลงการเกี่ยวกับคดีของผมที่นายไชยพวยเนี่ยได้ฟ้องร้องผมข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องผมให้ผมนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์และศาลอุทธรณ์ก็ได้ตัดสินคดีนี้จนคดีนั้นถึงที่สุดแล้วนะครับ ผมจะขอย้ำอีกรอบนะครับคดีที่นายไชยพวยฟ้องผมมีคำพิพากษายกฟ้องทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์คดีนั้นได้ถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าทางเราจะให้ทนายความที่สำนักงานดำเนินการฟ้องกับนายไชยพวยในข้อหาฟ้องเท็จจึงแจ้งมาเพื่อให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ เล่นกับใครไม่เล่นริอาจมาเล่นกับทนวยอย่างกรูมึงจบไม่สวยแน่บักพวยเอ้ย
อยู่ดีไม่ว่าดีนะ บักพวยรวยคดี เจอท่านทนวยเนี่ย จัดเพิ่มให้อีกหนึ่งคดีสะใจจริงๆเลยโว้ย คดีเก่าเนี่ยก็จะไม่รอดอยู่แล้ว นี่มีคดีใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก สมกับฉายาของมึงจริงๆเลยนะ บักพวยรวยคดี คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ